พวกเรา ช่วยกันรักษา รักษาดินด้วยรักแผ่นฟ้า มือเล็กๆช่วยกัน ช่วยกันวันนี้ ด้วยใจ ที่อยากเห็นโลกสดใส เอื้ออาทรกันด้วยดวงใจ ดังน้ำใส หล่อให้พืชงามมือเล็กๆของเราช่วยกัน ช่วยกันวันนี้ ด้วยใจ ที่อยากเห็นโลกใบนี้ สดใส
แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง ต่างคนรักป่าป่าคือความหวัง มิตรชีพเรายังฝังวิญญาณนานไป ตื่นเถิดนายนกกามันลาแผ่นดินกว้างขวางทางคนละมือละไม้ รอยยิ้มของเมียชโลมฤทัย ซับเหงื่อบัวได้ให้เราจงทำดี เสื้อผ้าริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่า ในพวกเราเขาคงจะเดินเมินหนี ตราบใดในเล่า เราคราบโลกี เราอเวทีหาที่ใครเมินมัน โลกจะมองเพราะน้ำตาความเศร้า แบ่งกันว่าเขาแล้วเราเศร้าจริง
น่ารักมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับน้องๆเยาวชนวัดยายดาทุกคนนะคะ น้องๆเข้าแถวมาข้างหน้าให้พี่หน่อยได้ไหมคะ อยากคุยด้วยนิดนึงนะคะ ใครจะเป็นตัวแทนคุยกับพี่หนึ่งคนอ้าวหนูชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงบัญญวรรณทองรอด ชื่อเล่นชื่อนิ่ม อยู่ชั้นอนุบาลสองค่ะ
โอ้มีอนุบาลสองด้วยนะคะ หลากหลายมากเลยนะคะ ซ้อมกันหนักไหมคะ ใครเป็นคนฝึกซ้อมให้หนูคะ
คุณครูจันทนากรค่ะ
วันนี้คุณครูมาไหมคะ คุณครูอยู่ตรงไหนคะ อยู่ข้างหน้าหนูใช่ไหมคะ อยู่ทางด้านนู้นใช่ไหมคะ คอยฝึกซ้อมให้น่ารักมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขาอีกสักครั้งหนึ่งค่ะค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะตอนนี้พี่ๆให้ลงไปพักผ่อนก่อนนะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะ แต่งตัวนะคะ แล้วก็มาเตรียมความพร้อมนะคะ มีอะไรอีกหนึ่งอย่างหรือเปล่าคะ สวัสดีคนดูก่อนไหมคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ บริษัท เอส ซี จี Chemicals จำกัดนะคะ ได้ริเริ่มในการสร้างฝายชะลอน้ำมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ โดยให้การสนับสนุนทั้งงบประมาณแล้วก็พนักงานนะคะ ในการที่จะระดมสรรพกำลังต่างๆนะคะ ในการช่วยกันสร้างฝายชะลอ